โอ้โหบรรยากาศวันนี้ถือว่า ร่มรื่นดีจริงๆเลยฮะนะ เหมือนฝนจะตกนะ ดูบรรยากาศที่ริมคลองฮะนะพามาดูดอกไม้สวยๆ นะมุมที่น้าเล็กชอบมานั่งฮะ อันนี้คือต้นปีบหรือว่าต้นกาสะลองนะ ก็เป็นไม้ประดับที่ เป็นต้นใหญ่นะขนาดกลาง นะ ดอกจะสวยดอกจะหอมนะ ถือว่าเป็นไม้ประดับที่เป็นไม้มงคลนะ ก็ใครที่ มีสวนมีอะไรก็เอาไปปลูกได้นะนี่ ดอกสวยดอกหอมแถมยังเป็นสมุนไพรได้ด้วยนะ กลิ่นของเขาหอมนะก็ใช้เป็นยาบำรุงหัวใจนะเป็นยาหอมอะไรนะ สดชื่นเลยนะ คนสมัยก่อนจะนิยมเอาไปใช้ในการทำเป็น รักษาริดสีดวงจมูกนะอาจจะไป สูบไปพ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ผ่านจมูก ให้ ริดสีดวงมันยุบตัวเนี่ย สวยงามเลยนะ เนี่ยเอาไปทำสปาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยฮะเนี่ยดอกสวยๆหอมๆแบบนี้ นะ เดี๋ยวเราไปดูดอกใกล้ๆกันนะดูความงามของดอกใกล้ๆกัน ว่าสวยขนาดไหน นี่ ดอกเขาถือว่า เป็นก้านยาวๆนะแล้วก็ มีดอกตรงปลายนะ สวยงามฮะสวยงาม ก็จะร่วงหล่นอยู่ทั้งวันละนะเนี่ย ดอกสีขาวๆสวยๆเนี่ย ใครที่ชอบ ดอกไม้สีขาวดอกไม้หอมเนี่ย ปลูกได้เลยฮะเนี่ย ดอกปีบนะ หรือว่ากาสะลองนะ ดูฮะสวยงามจริง เดี๋ยวน้าเล็กจะเก็บเอาดอกที่มันร่วงมาให้ดูว่า มันสวยงามขนาดไหน นี่ฮะดอกที่ร่วงหล่นลงบนพื้นเนี่ย นะ สีขาวเต็มไปหมดแล้วนะ มุมนี้เป็นมุมที่ถือว่าน่านั่งพักผ่อนมากๆเลย น้าเล็กชอบมานั่ง แล้วมันก็จะเป็นเวิ้งที่ดีมากๆเลย เหมือนเป็นมุมที่สามารถที่จะ มองเห็น บรรยากาศ โดยรอบสวยงาม เกินหนึ่งร้อยแปดสิบองศาว่างั้นเถอะเนี่ยเนี่ย ดอกที่ร่วงหล่นมาเนี่ยน้าเล็กก็เก็บมาเนี่ย ดอกสวยแบบนี้อ่ะเนื้อกำแบบเนี้ย ใส่หิ้งพระเนี่ยหอมชื่นใจเลย เดี๋ยวจะดมให้ดูว่ามันหอมจริงหรือเปล่า หอมชื่นใจจริงๆฮะนะ เนี่ย ดอกปีบนะ หรือว่ากาสะลองนะใคร สนใจก็ลองหาปลูกนะแต่ว่าเราต้องเข้าใจนะว่าปลูกพวกนี้ มันทำลายยากเหมือนกันนะเพราะว่า มันจะออก หน่อตามรากนะ มีพื้นที่มันจะออก หน่อขึ้นเรื่อยๆรากไปถึงไหนก็ออกหน่อถึงนั้นแหละนะก็ต้องเข้าใจมันด้วย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ